สวัสดีครับ FC IZE USED CAR จัดให้แล้วครับสำหรับรถยนต์ที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อึดถึกทน แบรนด์ตลาดแบรนด์อันดับหนึ่งของโลก คนนิยมใช้ประหยัดน้ำมัน ซ่อมบำรุงไม่แพงและที่สำคัญไม่จุกจิก ซื้อไปใช้เป็นรถมือสองมีแต่ความสุขแน่นอน คันนี้นะครับ แบรนด์จาก Toyota Soluna Vios นะครับผม เข้าบริการที่ศูนย์ตลอด บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำและจมน้ำเป็นรถคัดพิเศษ เทิร์นโชว์รูมป้ายแดง เจ้าของเก่ามาซื้อรถป้ายแดงไปใหม่ เซลล์จึงส่งมาให้เราเพื่อนำมาบริการพี่ๆ FC ได้เอาไปใช้งาน รถที่ขึ้นชื่อได้ว่าอึดถึกทนและคนนิยมใช้กับเครื่อง 1.5 ตัวนี้เป็นตัว E Ivory ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานปี 2005 นะครับผม ปี 2005 เครื่องเกียร์นิ่มๆ ช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดัง มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลายวัยรุ่นอย่าง RPF1 พร้อมยางมิชลินปีไม่ลึกดอกหนาๆ ใช้งานกันได้อีกยาว เราจัดการเก็บสี เก็บรายละเอียด ซ่อมช่วงล่าง ถอดซัก ถอดฟอก สปาภายใน สปาห้องเครื่อง ขัดเคลือบสีให้อย่างดี เอาไปเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานมีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยติดแก๊สแน่นอน ภายในสะอาดสะอ้านซักฟอกโดยช่างผู้เชี่ยวชาญอย่างดีนะครับ ถอดพรมถอดซัก ถอดฟอกครบทุกจุดนะครับ เบาะทุกตัวเราถอดออกมาซักมาฟอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดสะอ้านไร้คราบไร้ฝุ่นแน่นอนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมนี่นะฮะไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับนี่นะฮะนั่งไปจับมือนี่นะฮะไม่มีเหนียวมือเลยนะครับ สบายสบายนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับผม ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน Vios เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมไม่ต้องพูดก็ใครก็รู้นะครับ ขับไปบนถนนไม่อายใครแน่นอน มีคนใช้เป็นจำนวนมากประหยัดน้ำมันนะครับผม ด้วยอัตราสิ้นเปลือง 16-17 กิโลลิตรนะครับ 16-17 ต่อกิโลลิตร ได้ถึง 18 กิโลลิตรเลยก็ว่าได้นะครับ บางคนเอาไปเติม E20 สามารถเติมได้นะครับผม เดี๋ยวผมขอกุญแจจากตากล้องสักนิดนึงนะครับ เราจะได้มาดูเลขไมล์กันว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งมาเท่าไหร่นะครับผม เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 220,000 กว่ากิโล แท้ๆ ได้มาจากบ้านลูกค้าแบบนี้ ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะนะครับ ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะ ไมล์220,000ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะสำหรับอายุรถสำหรับปีนะครับ ภายในไม่ต่างจากป้ายแดงแน่นอนนะครับผมสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับ ถอดซักสอดฟอกให้เป็นอย่างดีเก็บรายละเอียดทุกจุดแล้วนะครับผมราคาก็ไม่แพงแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือหนึ่งบางยี่ห้อ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อ อัตราซ่อมบำรุงแต่ละครั้งก็หลักร้อยหลักพันนะครับอะไหล่หาง่ายไม่แพงนะครับอะไหล่ใหม่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้ออะไหล่เก่าใส่นะครับผมแท่นคงแท่นเครื่องก็แค่ไม่กี่บาทนะครับผมนี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโตโยต้าเดิมจากโรงงานนะครับผมติดมาแบบนี้เลย หลุมอะไหล่สวยงามนะครับ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะไม่มีการทำสีไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับ เครื่องมือเดี๋ยววางบนนี้นะฮะเวลาวิ่งจะได้ไม่ดังนะครับผม แม่แรงมีมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมสวยงามนะฮะเนี่ยเปิดให้ดูนะฮะ ซอกเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ Vios เป็นรถที่นิยมมากเลยนะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับประหยัดน้ำมันนะครับซื้อให้ลูกให้หลานขับขี่ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนปลอดภัยหายห่วงนะครับส่งเข้าคนเฒ่าคนแก่หาหมอซื้อใช้งานเป็นรถสำรองให้แม่บ้านขับจ่ายตลาดซื้อไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนดีกว่าตากแดดตากฝนนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับผมนั่งกันได้ถึง5คนเลยนะครับผมรถคันนี้นั่งกันได้ถึง5คนนะครับถ้าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนั่ง4คนข้างหลังก็ยังได้เลยนะครับผมเครื่องสตาร์ททีเดียวติดเดินนิ่งเรียบภาษีคันนี้ปี68นะครับผมภาษีคันนี้ปี68นะครับกระจกจากโตโยต้าเดิมทุกบานไม่มีการเปลี่ยนกระจกแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับคานเดิมจากโรงงานไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับผมสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผมคันนี้เจ้าของเก่า service ที่ศูนย์บริการด้วยนะครับ service ที่ศูนย์บริการแล้วก็มีเข้า B-Quik บ้างเป็นบางครั้งนะครับ B-Quik ก็เป็นศูนย์บริการนอกที่ใหญ่เหมือนกันนะครับได้มาตรฐานแน่นอนนะครับผมซ่อมบำรุงจากช่างผู้เชี่ยวชาญตลอดเวลานะครับผมไม่ใช่รถปล่อยทิ้งปล่อยโทรมแต่อย่างใดนะครับ นี่นะฮะเหตุผลที่ขายมาเพราะว่าเปลี่ยนแปลงเป็นรุ่นใหม่ก็เท่านั้นเองนะครับผมจึงนำอันเก่ามาให้เราได้ใช้งานกัน บางคนถามว่ารถราคาหลักหมื่นแบบนี้ สามารถใช้งานได้อีกหลายปีหรือเปล่าผมตอบตรงนี้เลยนะครับรถเราดูแลดีๆนะครับใช้ไปเลยเป็น10ปีก็ยังใช้งานได้นะครับบางคนรถใช้ได้ 20-30 ปีก็ยังใช้งานได้อยู่พวก Toyota 3ห่วงหรืออะไรคันนี้อึดถึกทนไม่ต่างจาก3ห่วงเลยนะครับขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมนี่นะฮะ ได้เครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันนะครับผมเป็นโซ่ timing ไม่ใช่สายพานราวลิ้นด้วยนะครับผมนี่นะฮะ อะไหล่ไม่แพงนะครับผมซ่อมบำรุงแต่ละครั้งก็ไม่แพงนะครับขับขี่ไปไม่อายใครแน่นอนคนยังนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับผมดูแลดีๆ10 ปีสบายๆนะครับใช้งานยาวๆนะครับประหยัดน้ำมันวิ่งทางไกลสบายนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาความร้อนไร้ปัญหาความร้อนแน่นอนนะครับผม กล้าการันตีนะครับอยู่เชียงใหม่อยากมาซื้อกลับขับกลับได้เลยครับอยู่ภูเก็ตอยากมาซื้อขับกลับได้เลยไร้ปัญหาแน่นอนนะครับผมเก็บงานเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับผม บุ๊กต่างๆอยู่ครบนะครับผม ยางที่เปลี่ยนจาก B-Quik ก็ยังมีนะครับผมนี่นะฮะสมุดรับประกันต่างๆมีครบนะครับ warranty อยู่ครบนะครับนี่นะฮะคู่มือต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะฮะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานด้วยนะครับเป็นตัว EI Worry นะครับผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผมมี ป้องกันภัยตามความเชื่อของคนไทยไม่ทราบสำนักมาให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผม อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคย ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเลอร์เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองรถสภาพดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้หลักหมื่นที่ร้านไม่ค่อยได้นำมาขาย เพราะว่าไม่ค่อยมีรถสภาพดีๆ ไม่อยากซื้อมาซ่อมหนัก แล้วก็ไม่อยากเอาไปเป็นภาระของผู้ซื้อนะครับ จึงคัดพิเศษ เอาแต่รถสภาพดีๆ ซ่อมจบๆ มาให้แล้ว เอาไปมีหน้าที่เติมน้ำมันขับใช้งานได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มเติม ดูรถไม่เป็นถึงจะเป็นรถราคาถูก ผมก็เก็บงานถึงๆนะครับ สปาแบบชุดใหญ่ให้นะครับ เก็บงานแบบถึงๆ ดูรถไม่เป็นแนะนำพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ กล้าการันตีนะครับ มายังไงก็จบนะครับผมมาลองยังไงก็จบ อยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้ มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมง ซื้อรถอย่าซื้อที่ราคาดูที่คุณภาพเป็นหลัก และดูที่ความเป็นไปได้ของราคาตลาดด้วยนะครับระวังจะโดนหลอกเหมือนพระที่เป็นเน็ตไอดอลล่าสุดที่ออกข่าวนะครับแคมรี่เขาขายกัน 200,000 กว่าบาทหรือแสนกันไปปลายๆแต่ซื้อในราคา 40,000 บาท สุดท้ายเสียเงินไป 140,000 บาท แต่ไม่ได้รถนะครับ แต่ไม่ได้รถนะผมบอกเลยนะครับ ซื้อรถอย่าดูที่ ราคาเป็นหลักดูที่คุณภาพ มีลูกค้าในเพจซื้อ Vios รุ่นนี้ในราคา 40,000 บาท แต่ยกดูผุทั้งคัน ซ่อมไปแล้วมากกว่า 100,000 บาทนะครับผมซ่อมไปแล้วมากกว่า 100,000 บาทนะครับผมแถมภาษียังขาดเกิน คันนี้รถใช้งานได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ซื้อรถอย่าซื้อที่ราคาดูที่คุณภาพนะครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อถูกๆไป คุณอาจจะไปซ่อมเกินกว่าราคาที่เราตั้งก็เป็นได้นะครับ ซ่อมขนาดนั้นซื้อรุ่นใหม่กว่านี้ได้เลยสบายๆนะครับผมนี่นะฮะดูรถควรจะศึกษาให้ก่อนนะครับ ด้วยความหวังดีจาก IZE USED CAR เราไม่ได้ขายแพงไปกว่าตลาดนะครับ เราขายตามราคาตลาด มีแพงกว่าเราก็มีมีขายถูกกว่าเราก็มีนะครับ เราขายราคากลางๆ ถ้าเราขายแพงเราขายไม่ได้ ถ้ารถเราไม่ดี เราขายไม่ได้ทุกวันแบบนี้หรอกครับ เราการันตีด้วยคนที่มาซื้อเป็นหลักนะครับ อย่าฟังคำพูดจากคนที่ไม่เคยซื้อเรานะฮะนี่นะฮะติชมกันมาได้นะครับผมสำหรับ FC อยากได้รถรุ่นไหนอยากให้เราเอารถรุ่นไหนมารีวิว เรายินดีนะครับ ปรึกษาได้นะครับ ชอบรถรุ่นนี้ไม่ชอบรถรุ่นนี้เป็นอย่างไรปรึกษาได้นะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมขอบคุณครับ